สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะอุ้ย
สวัสดีค่ะชื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ปามี่ค่ะ
อุ้ยคุณคุณปามี่คุณสวยมากเลยนะคะ ผมแบบผมลอนสวยมากคุณปามี่นี่คือ เออไม่ทราบว่าเขาตอบคำถามได้ทุกอันเลยไหมคะ
เกือบเกือบค่ะ
เกือบเกือบๆนะคะโอเค
เกือบเกือบ
ลองลองดูไหมคะ
ได้ค่ะได้ครับ
ลองดูเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้ตอบได้นี่คือได้รางวัลประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท
หนึ่งร้อยล้านบาทได้ โอเค
โอเคค่ะคำถามแรกนะคะ ถามว่านะคะ ผู้ใหญ่ลีนะคะ ตีกลองประชุมตอนพศอะไรคะ
พศสองห้าสี่สองครับ
ทำไมทำไมมันพศสองห้าสี่สองคะ
เพราะว่าเป็นปีที่คนนี้เกิด
คนนี้
ใช่ค่ะ สมัยกินจุ๊บจิ๊บค่ะจับทำอะไรเดียวกันเลย
โอเคค่ะอำถามต่อไปนะคะ ตอบผิดนะคะ เมื่อกี้ถือว่าตอบผิดนะคะถือว่าไม่ได้นะคะ
โอเคครับไม่ได้ไม่ได้เงินโอเคครับ
โอเคผู้ใหญ่ลีให้ไปประชุมที่ไหนคะ
ให้ไปประชุมที่ ที่ไหนอะ
ที่ไหนคะเอา
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อันนี้กูให้
ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อาจารย์ติริกิตโอเค วันไหนคะ
วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาแล้วก็หนึ่งกันยา
อ๋อ ไปประชุมเรื่องอะไรคะ
ไปประชุมคอนเสิร์ต
อย่างเดียวเลยเหรอคะ
อย่างเดียวเลยครับ
แล้วที่งานคอนเสิร์ตมีแจกปนินคางดำไหมคะ
มีนี่ครับ มีคนนี้
ฉันไปแกงจับปลาหมอคางดำเองจ้า
อ๋อไม่ใช่ปนินคางดำด้วยนะคะ
ไม่ปลาหมอจ้า
โอเค เพลงที่จะร้องผู้ใหญ่ลีร้องเพลงอะไรคะ
ร้องสี่สิบกว่าเพลง
ร้องสี่สิบกว่าเพลง
สี่สิบกว่าเพลง
ซึ่งเพลงนั้นมีเพลง
เพลงนั้นเป็นเพลงชื่อเพลงยอมครับ
เพลงยอมร้องว่า
เก่งจริงต้องยอมฉันก่อนนะนะ
ผิดค่ะ ยอมร้องว่า
ยอมยอมยอมเธอแล้วอ่ะไอยอมยอมยอมเธอแล้ว
ยอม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  คุณตกรอบค่ะ เสียใจด้วยนะคะ
ไม่ใช่ยอมทาทายังหรอ?